ที่ แถวหลังครับ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องดูหลายรอบอยู่แล้วครับ ใช่ครับต้องดู ผมรู้สึกว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่ มันน่าจะขับเคลื่อนอะไรได้หลายๆอย่างครับเพราะว่าคุณภาพแล้วก็แนวทางมันไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้บ่อยๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปสนับสนุนครับ
เป็นหนังแบบเด็กวัยรุ่นตีกันดูได้เนาะมิเรียมดูได้
ใช่พูดถึงพี่เรียมอยู่ใช่ไหม
อ้าวเราไปไหนแล้วอ่ะ
ทุกคนดูได้ครับทุกคนดูได้
ค่ะ
ก็เรื่องข้อคิดนั้นอยากเข้าไปให้เข้าไปดูครับมันหลายคนอาจจะออกมาแล้วคิดไม่เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้ ป่าเถื่อนไม่ได้น่ากลัวไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นครับ
จะได้ข้อคิดด้วย
ใช่
ค่ะ
โอ้ดีใจครับดีใจครับก็ไปเรื่อยๆครับ ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับผมก็ไม่อยากให้เรื่องราวส่วนตัวมันมาบดบังเรื่องราวของงานนะครับก็แต่ว่าก็ออกมาบอกแล้วครับ ใช่ครับผมเขินครับ ง่ายๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่า มันเคยมีประสบการณ์ที่เราแสดงออกเยอะแล้วพอ จังหวะที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ค่อยดี แล้วก็มีหลายๆอย่างหลายๆกรณีศึกษาให้เห็นแล้วอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออแบบนี้ดีกว่า ก็ถ้าลงรูปคู่บ่อยๆมันก็ จะโดนล้ออะครับ โดนแซวครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่ดีกว่า ทำงานให้แบบให้ผลงานมันออกไป
ใครแซวเยอะสุด
พี่แจ๊กกะลีนครับ
ไม่
อะไรนะครับ ไม่นะครับไม่นะครับคือเราคุยกันตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะเพราะว่าผมผ่านอะไรแบบนี้มาแล้วตอนลงมันไม่ค่อยสนุกตอนดีมันก็สนุกแหละแต่ตอนที่มันไม่ดีมันไม่ค่อยสนุก อ๋อมีครับ
ล่าสุดเห็นไปต่อยมวย
อ๋อใช่ครับก็ปกติแล้วช่วงโควิดเนี่ยก็ซ้อมมวยกันครับผมก็ รับบทเป็นคนโดนซ้อมครับ ใช่ครับคือต้องโดนซ้อมครับ ผมก็กลางๆครับก็ เริ่มต้นดีกว่าใช้คำว่าเริ่มต้นแต่ผมก็ชอบเล่นหลายแบบครับ ก็ทำแบรนด์ลงนวมบอยด้วย ก็เลยต้องซ้อมตลอดครับเพราะชอบมีคนมาขอลงนวมนะ
ซ้อมมวยเราซ้อมรักไหมคะ
เว้อเรื่องนั้นตอบไปเดี๋ยวผิดครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วผมจะล่อเป้าให้ครับเป็นการล่อเป้าครับแล้วก็เขาก็เพิ่งมาชอบ ศิลปะแบบเรียกว่าเป็นจับล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแต่ก็ไม่ได้จริงจังมากนะครับก็เล่นออกกำลังกายครับเพราะว่าช่วงโควิดมันก็เราไปไหนไม่ได้ครับก็เลยต้อง train เองครับ ใช่หักแขนครับพอดีว่าสแตมแฟร์เทคเพิ่งได้แชมป์ ONE Championship มาจากท่าหักแขนครับก็เลยมาอยากรู้ว่าทำยังไงหักแขนเราก็เลยสอนให้ปรากฏหักจริงฮะ ตบแทบไม่ทัน
หรอ
ก็ผมก็บอกว่าเอาเต็มแรงเลยในคลิปไม่สมจริงเขาก็ทำเต็มแรงเลยครับ ล็อกแขน หักครับเป็นท่า armbar ครับก็คือ bar ที่ควรจะไปในวันเสาร์ควรจะเป็น armbar อะไรนะครับ โอ้วันนั้นรู้สึกว่าถ้าไม่ตบก็คือหักครับ
ปีนี้ก็ไม่กล้านอกลู่นอกทางเลยนะครับพี่
โอ้ผมไม่เคยอยู่แล้วครับ
ก็
เรื่องอะไรครับอ๋อ มาโหดเรื่องอะไรครับ
โอ้แรงเยอะต่อย
อ๋อมันเป็นความจริงแล้วไอ้ท่านี้มันเป็นท่าที่ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กแค่ไหนถ้าคุณเอาน้ำหนักทั้งหมดไปลงกับแขนข้างเดียวอ่ะ ไม่มีแขนไหนทนได้แน่นอน ก็ พยายามให้ได้อาทิตย์ละวันสองวันครับเพราะว่าเป็นนักแสดงก็ต้องร่างกายแข็งแรงด้วย
อืม เรียกว่ารักครั้งนี้ราบรื่นดี
อ๋อยังราบรื่นดี ขอบคุณทุกท่านนะครับ